หน้าฉุยหลังอยู่คนแล้วเป็นหนีต่อกันยัง
คือสิอ่านกินครับวันที่สิบหก
โอ้ยเจ้าหนีมาถามเขากันเลยวันที่สิบหกบัดเลขออกมาพี่สมาน มันระบถือสังตัวเขาว่ายังก็แปดเจ็ดบอกว่า บัดก็ซื้อเจ็ดแปดแปดเก้าไปสั่นมันบ่ถือเออออกมาความฝันถือสเปกเลขถ่ายสามตัวบัดออกมาคือจะมันผ้าโม่หลุดซุยไปไกลไกลพ่อบ่มีเงินให้ก็มีแต่หนีกับหนีย่านจังหนึ่งย่านลูกผัวว่าบ่ดีผ้าทุกข์ผ้ายากว่าพี่ผ้าลำบากหาลำบ่ได้ อยู่ ขันมาเห็นเจ้าจังสี่กว่ากะคิดย่านอยู่เด้
ย่านนะ
ย่านจะมาลำคูสัมภาษณ์ปาปามย่านท่านอาจารย์ว่าแจมหน้าผ้านี่แพ้เจ้าว่าคนในผัวเขานะคะจะเอาเด้อหลงมักผัวเขาเพลงดังจากสปปลาว ขอบคุณนะคะยี่สิบบาทขึ้นไปยี่สิบล้านนะคะคุณพ่อคุณพี่ หมอแค้นมาเอาไหมล่ะ ชะชะ หมอแค้นก่อน ขอบคุณนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยค่ะ โอ้ยหอมก๋วยเตี๋ยวเราแล้ว โอ้ยจังว่าล่ะพี่มันเอ้ยจังว่าล่ะพี่มันเอ้ยขันมาจะเห็นหน้า ตั้งมาเห็นหน้าเอ้ยมาเห็นหูเห็นตาเอ้ยมาเห็นเจ้าเด้ออะไรแม่นรูปเด่นใจแจ่มนะคะน้องบอกอุ๊ยตากเต็น ตากเต็นอุ๊ยตากเต็นตากเต็นอุ๊ยตากเต็นละตากเต็นเห็นเจ้าละแม่นมักหลายน้องละคิดมักอายบ่อายว่าสายน้ำอยากขอตามเมื่อสอนวอนข้ายกันยังวางอยากเข้าไปเคียงข้างเคียงกายน้ำอายอยู่บ่อนเอ้ยแม่นละสีหนาวเด้อละแม่นละสีฮอนนอนตุ้มแม่นห่มเฮียงบาเท่าแก่เจ้าเตียงไอ้น้องสิเฮียงเบิดโถสิ่งขอสอนสายน้ำคำชายท่านเอาสอนท่านเจ้าเป็นคือหมอนนางสิเป็นมอนเสียเจ้าใหญ่ท่านเจ้าเป็นไหมเด้อละแม่นละมีน้อยตัวข่อยสิแม่นลิงหลาเจ้าเป็นผืนแผ่นฟ้าน้องสิแม่นละพื้นท่านละเป็นกสินพาลาน้องแม่นปลาจะลอยน้องท่านเจ้าเป็นคือของนางสิเป็นแหน้ำเจ้าบ่ห่างท่านละเจ้าเป็นหัวตางนางเป็นนายเด้อเลยแม่นห้อยข้าบ่ปาข้างห่างพี่ชายหักอายตั้งแต่แรกเห็นหักอายตั้งแต่แรกเห็นมือไม้จำเย็นมือไม้จำเย็นจะเต้นรู้ว่าอยู่ไหน ไม่กลัวถ้าได้ควงไปเคียงคู่สิห้องใจชายคนละมั่นหมายแล้วกี่ต่อกี่ ถามจริงละหัวใจใครอยู่ถามจริงละหัวใจใครอยู่อยากจะรู้ผู้บงการใจ อยากรู้หัวใจใครจองถามจริงละแฟนพี่มีไหม มีไหมมีไหมมีไหมสี่ห้องหัวใจมีใครครอบครองไม่มีละน้องพี่ขอจองไม่มีละน้องพี่ขอจองเพราะเป็นคู่ครองไปจนละวันตายแต่เลยออกมาเลยอาย แต่เลยออกมาเลยอายทางกัดที่นางเหมาะให้พี่สายไม้ตรีอีน้องเปิดทางทางเจ้าว่าจะได้แกมไม่ไม่แล้วมาทัวไปเด้อแกมไม่ไม่แล้วมาทัวไปเด้อมักเจ้าเด็กพัดแต่มาเห็นเจ้ามักเจ้าเด็กพัดแต่มาเห็นเจ้าเจ้าเด็กพัดแต่มาเห็นเจ้าอีนางเป็นเงาเงาอีนางเป็นละสิ่งสิ่งสะลึงสะลึงใจไผมันนอในในหัวใจนอใจนอใจนอ ตีตีมาลีตีอยู่เอาตัวมือสวดสวดพี่น้องเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงพอสั่นหมอแค้นกะโอ้ยให้หำแลนขึ้นแลนลงก็ตายทิ่ม <laughs> จับมือแน่พะนะยังโสดอยู่เลยคุณนาย โสดค่ะโสดเรียนหนังสือเขาก็จบค่ะ เรียนหนังสือเขาก็จบท่านไหนลูกแต่เมียดอก
หมอแค้นปริญญาตรีแม่นบ่
แมน ได้ยุบเก้ได้อยู่เดี๋ยวเอาเอาเอายกหนาเดี๋ยวคุณสวยเด้อยกนี่ให้พี่สมานละมักผัวเขานะคะจะเอาเด้อหลงมักผัวเขาเพลงดังจากสปปลาว ขอบคุณนะคะยี่สิบบาทขึ้นไปยี่สิบล้านนะคะคุณพ่อคุณพี่ หมอแค้นมาเอาไหมล่ะ ชะชะ หมอแค้นก่อน ขอบคุณนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยค่ะ โอ้ยหอมก๋วยเตี๋ยวเราแล้ว <laughs> โอ้ยจังว่าล่ะพี่มันเอ้ยจังว่าล่ะพี่มันเอ้ยขันมาจะเห็นหน้า ขันมาเห็นหน้าเอ้ยมาเห็นหูเห็นตาเอ้ยมาเห็นเจ้าเด้ออะไรแม่นรูปเด่นใจแจ่มนะพาน้องละติดตากเต็น ตากเต็นอุ้ยตากเต็นตากเต็นอุ้ยตากเต็นละตากเต็นเห็นเจ้าละแม่นมากหลายน้องละคิดมักอายบ่อายว่าสายน้ำอยากขอตามเมื่อสอนบอนชายกันยังบางอยากเข้าไปเคียงข้างเคียงกายน้ำอายอยู่บอนเอ้ยแม่นละสีหน้าเฮาเด้อละแม่นละสีฮอนนอนตุ้มแม่นหมเฮียงบาเท่าแก่เจ้าเตียงไอ้น้องซึ่งเฮียงเบิดโตสิ่งขอสอบสายน้ำผ่อนชายท่านเอาสอนกันเจ้าเป็นคือหมอนนางสิเป็นมอนเสียเจ้าให้ ใหญ่ขั้นเจ้าเป็นไหมเด้อละแม่ละมีน้อยตัวข่อยสิแม่นลิงหลาเจ้าเป็นผืนแผ่นฟ้าน้องสิแม่นละพื้นละเป็นกะสินคาลาน้องแม่นปลาจะลอยลองมันจะเป็นคือของนางสิเป็นเหียน้ำเจ้าบ่ห่างถ้าละเจ้าเป็นหัวตางนางเป็นนายเด้อเลยแม่นห้อยข้าบ่ปาขางห่างพี่ชายหักอายตั้งแต่แรกเห็นหักอายตั้งแต่แรกเห็นมือไม้จำเย็นมือไม้จำเย็นแกเต้นรู้ว่าอยู่ไหนไม่กลัวถ้าได้ควงไปเคียงคู่สี่ห้องใจชายคนละมั่นหมายแล้วเคยต่อทีถามจริงละหัวใจใครอยู่ถามจริงละหัวใจใครอยู่อยากจะรู้ผู้บงการใจอยากรู้หัวใจใครจองถามจริงละแฟนพี่มีไหม มีไหมมีไหมมีไหมสี่ห้องหัวใจมีใครครอบครองไม่มีละน้องมีขอจองไม่มีละน้องมีขอจองเพราะเป็นคู่ครองไปจนละวันตายแต่เลยออกมาเลยอายแต่เลยออกมาเลยอายทางกะอีนางเหมาะให้พี่สายไม้ตรีอีน้องเปิดทางทางเจ้าว่าจะได้แก้มไม่ไม่ละมาทัวไปเด้อแก้มไม่ไม่ละมาทัวไปเด้อมักเจ้าเด็กพัดแต่มาเห็นเจ้ามักเจ้าเด็กพัดแต่มาเห็นเจ้าเจ้าเด็กพัดแต่มาเห็นเจ้าอีนางเป็นเงาเงาอีนางเป็นละสิ่งสิ่งตะลึงตะลึงใจไผมันนอในในหัวใจน้องใจน้องใจน้อง ตีบตีมาลีตีอยู่เอาตัวมือสวดสวดพี่น้องเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงพอสั่นหมอแค้นกะไว้ให้หำแลนขึ้นแลนลงก็ตายทิ่ม <laughs> จับมือแน่พะนะยังโสดอยู่เลยคุณนาย โสดค่ะโสดเรียนหนังสือเขาก็จบค่ะ เรียนหนังสือเขาก็จบท่านใดลูกแต่เมียดอก
หมอแค้นปริญญาตรีแม่นบ่
แมน ได้ยุบเก้ได้อยู่เดี๋ยวเอาเอาเอายกหนาเดี๋ยวคุณสวยเด้อยกนี่ให้พี่สมานละมักผัวเขานะคะจะเอาเด้อหลงมักผัวเขาเพลงดังจากสปปลาว ขอบคุณนะคะยี่สิบบาทขึ้นไปยี่สิบล้านนะคะคุณพ่อคุณพี่หมอแค้นมาเอาไหมล่ะ ชะชะ หมอแค้นข่อย ขอบคุณนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยค่ะ โอ้ยหอมก๋วยเตี๋ยวเราแล้ว <laughs> โอ้ยจังว่าล่ะพี่มันเอ้ยจังว่าล่ะพี่มันเอ้ยขันมาจะเห็นหน้า ขันมาเห็นหน้าเอ้ยมาเห็นหนู เห็นตาไปมาเห็นเจ้าเด้ออะไรแม่นรูปเด่นใจแจ่มนภาเนาะละติดตากเต็น ตากเต็นวิตากเต็นตากเต็นวิตากเต็นละตากเต็นเห็นเจ้าละแม่นมักหลายน้องละทิพมักอายเพราะอายว่าสายยามอยากขอตามเมื่อสอนบอนค่ายกันยังมีอายอยากเข้าไป เคียงข้างเคียงกายน้ำอายอยู่บ่อนเอ้ยแม่นละสีหนาวเด้อละแม่นละสีหอนนอนตุ้มแม่นห่มเฮียงว่าตั้งแต่เจ้าเตียงไอ้น้องจึงเฮียงเบิดโตสิ่งขอสอนตายน้ำคำชายท่านเอาสอนกันเจ้าเป็นคือหมอนนางสิเป็นมอนเสียเจ้าให้ใหญ่ท่านเจ้าเป็นไหมเด้อละแม่นละมีน้อยตัวข่อยสิแม่นลิงหลาเจ้าเป็นผืนแผ่นฟ้าน้องสิแม่นละพื้นละเป็นกระสินทาลาน้องแม่นปลาจะลอยลองกันเจ้าเป็นคือของนางสิเป็นแหน้ำเจ้าบ่ห่างถ้าละเจ้าเป็นหัวตางนางเป็นนายเด้อเลยแม่นห้อยข้าบ่ปาขางห่างพี่ชายหักอายตั้งแต่แรกเห็นหักอายตั้งแต่แรกเห็นมือไม้จำเย็นมือไม้จำเย็นจะเต้นรู้ว่าอยู่ไหน ไม่กลัวถ้าได้ควงไปเคียงคู่สี่ห้องใจชายคนละมั่นหมายแล้วคนต่อทีถามจริงละหัวใจใครอยู่ถามจริงละหัวใจใครอยู่อยากจะรู้ผู้บงการใจ อยากรู้หัวใจใครจองถามจริงละแฟนพี่มีไหม มีไหมมีไหมมีไหมสี่ห้องหัวใจมีใครครอบครองไม่มีละน้องมีขอจองไม่มีละน้องมีขอจองเพราะเป็นคู่ครองไปจนละบันตายเฉลยออกมาเลยอายเฉลยออกมาเลยอายทางกัดที่นางเหมาะให้พี่สายไม้ตรีอีน้องเปิดทางทางเจ้าว่าจะได้แกมไม่ไม่แล้วมาทัวไปเด้อแกมไม่ไม่แล้วมาทัวไปเด้อมักเจ้าเด็กพัดแต่มาเห็นเจ้ามักเจ้าเด็กพัดแต่มาเห็นเจ้าเจ้าเด็กพัดแต่มาเห็นเจ้าอีนางเป็นน้องอีนางเป็นละซึ้งซึ้งตะลึงตะลึงใจไผมันนอในในหัวใจนอใจนอใจนอ ตีบตีมาลีตีอยู่เอาตัวมือสวดสวดพี่น้องเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงพอสั่นหมอแค้นกะไว้ให้หำแลนขึ้นแลนลงก็ตายทิ่มกัน <laughs> จำมือแน่พะนะยังโสดอยู่เลยคุณนาย โสดค่ะโสดเรียนหนังสือเขาก็จบค่ะ เรียนหนังสือเขาก็จบท่านใดลูกแต่เมียดอก
หมอแค้นปริญญาตรีแม่นบ่
แม่น ได้ยุบเก้ได้อยู่เดี๋ยวเอาเอาเอายกหนาเดี๋ยวคุณสวยเด้อยกนี่ให้พี่สามารถลำไผจ้างบวกมุงลำพุ่มสถานบอนบ้านจำได้แน่หรือเอาอาบ้านหนองย่างเด้อศรัทธาให้จื้อจำเอาไว้ทางบ่ไกลไหลเส้นติดตำบลหนองมื่นทาน อำเภอขุนคลองลูกหลานอาสามารถเด้อพี่น้องจำไว้อย่าสิลืมหนองย่างคำเป็นป่าไม้ คือบ่ไกลจากถนนรถตลาดปากทางหนองมือทานน่ะเจียมนาภาก็ไปขายของอยู่หันละอ้ามือว่ามีงานล่ำกระไดจะไปจะว่าคอยไปขายอย่าง
ขายอย่าง
เดี๋ยวคอยไปไต่เขียดมือขึ้นเขาก็ไปขายด้วยตัว
ย่ำเห็ดจะกลับไปใต้เห็ดไปขาย
ขายหอนหัวจิ้มไข่คนเดียวข่อยแต่ป่านนั้นยังบ่รวยอยู่ พี่สมาน ติดป่าไม้อึมกึมบ่ไกลจากถนนรถทางบ่มีโง่โคตรซื่อตรงไปบ้านพุ่มสถานแถวนั้นมันติดกันกระสังป่า ด้อยความพัฒนายังเป็นดงมืดอึมกึมอยู่ริมใจป่าสงวน บ้านหมูฉันมีแต่ไทยล้วนล้วนแขกฝรั่งบ่มีปนมีหมอลำหลายคนที่ซื้อเสียงดังสถานเสียงหวานหวานคนฟังได้สาวพิมพ์ใจไม้เลขหนึ่ง ตบมือสวดสวด ขอบคุณค่ะผู้ใดตบมือให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง แก้มนภา ฟ้าสะอื่นกะลำห่าวมวนสะอ่อนพวกแฟนฟังอย่าเฝ้าหอนหาหมองนางฟังสาพ่วงผกาคนที่สามมีทางามพอปันสร้างพ่วงผกานี่แม่นไผตั้งแต่ก่อนนี่แม่นสามพลังสาวไม่เอ่ยพิมพ์ใจแก้มนภาพ่วงผกาพ่วงผกานี่เป็นครูแฝดกับแก้มนภาแต่ตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเหลือตั้งแต่เอ่ยพิมพ์ใจกับแก้มนภาเหลือเพียงสองตัวนางแม่ใหญ่พันเพิ่นจัดไว้ก็แรงใจจากน้อง พี่ ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากเด้อแฟนเด้อ ฝากผลงานหมอลำดี ฝากผลงานหมอลำดีบนเวทีนักปราชญ์พร้อมล้านขอน้อมมาสการ